ผิดหรือไม่ผิด เมื่อนักกีฬาที่ไม่ผ่านการตรวจเพศได้ขึ้นชกเพราะโอลิมปิกยึดเพศที่ระบุตามพาสปอร์ต ผิดหรือไม่ผิด เมื่อนักกีฬาที่ไม่ผ่านการตรวจเพศได้ขึ้นชกบนเวทีอัดคู่แข่งจนต้องขอยอมแพ้เพียงเพราะโอลิมปิกยึดเพศที่ระบุตามพาสปอร์ตไม่ใช่จากการตรวจร่างกาย เกิดกระแส I stand with แองเจลาคารินีขึ้นใน X หรือทวิตเตอร์เมื่อแองเจลาคารินีนักมวยหญิงชาวอิตาลี ถึงกับทรุดลงไปหลั่งน้ำตากลางเวที ในการแข่งขันมวยหญิงโอลิมปิก 2024 รุ่นน้ำหนัก 66 กิโลกรัม หลังขอยอมแพ้อิมานเคลิบนักชกชาวแอลจีเรียแม้จะขึ้นสังเวียนไปได้แค่ 46 วินาที ในยกแรกเพราะถูกอีกฝ่ายชกเข้าใบหน้าอย่างจังก่อนที่แองเจลาจะเดินไปบอกพี่เลี้ยงข้างเวทีว่าขอยอมแพ้เพราะสู้ต่อไม่ไหว เรื่องนี้จะธรรมดาทันทีถ้าทั้งสองคนเป็นนักชกที่มีปูมหลังไม่ต่างกัน แต่ในกรณีของอิมานเคลิบนักชกชาวแอลจีเรียเป็นหนึ่งในสองนักมวยหญิงที่ได้รับอนุญาตให้เข้าร่วมการแข่งขันโอลิมปิกแม้ว่าจะถูกตัดสิทธิจากการแข่งขันชิงแชมป์โลกหญิงเมื่อปีที่แล้ว เนื่องจากไม่ผ่านการทดสอบฮอร์โมนเพศชาย และคุณสมบัติทางเพศ โดยนักชกอีกคนที่เจอปัญหาเรื่องนี้คือหลินยู่ติงจากไต้หวัน ฉันหัวใจสลายฉันไม่เคยถูกชกแรงขนาดนี้มาก่อนฉันขึ้นเวที เพื่อเป็นเกียรติแก่พ่อของฉันฉันเป็นนักรบฉันไม่ใช่คนที่ยอมแพ้ง่ายๆแม้ว่าใครจะบอกว่าเราสู้ไม่ได้ แต่ฉันก็ไม่มีวันยอมรับมัน จมูกฉันเริ่มมีเลือดกำเดาไหลตั้งแต่โดนหมัดแรกแล้ว แค่หมัดเดียวมันก็เจ็บเกินไป ฉันเลยเลือกที่จะหยุดสู้เพื่อความปลอดภัยของตัวเอง สำหรับฉันนี่ไม่ใช่ความพ่ายแพ้ถ้าคุณขึ้นเวทีแสดงว่าคุณชนะแล้วฉันมาที่นี่เพื่อทำหน้าที่ของฉันฉันคงพูดไม่ได้ว่ามันยุติธรรมหรือไม่ยุติธรรมแต่รู้สึกว่าไปต่อไม่ได้ฉันก็เลยบอกว่าพอแล้วแองเจลาคารินีเปิดใจหลังจบการแข่งขัน ผิดหรือไม่ผิด เมื่อนักกีฬาที่ไม่ผ่านการตรวจเพศได้ขึ้นชกบนเวทีอัดคู่แข่งจนต้องขอยอมแพ้เพียงเพราะโอลิมปิกยึดเพศที่ระบุตามพาสปอร์ตไม่ใช่จากการตรวจร่างกาย เกิดกระแส I stand with แองเจลาคารินีขึ้นใน X หรือทวิตเตอร์เมื่อแองเจลาคารินีนักมวยหญิงชาวอิตาลี ถึงกับทรุดลงไปหลั่งน้ำตากลางเวที ในการแข่งขันมวยหญิงโอลิมปิก 2024 รุ่นน้ำหนัก 66 กิโลกรัม หลังขอยอมแพ้อิมานเคลิบนักชกชาวแอลจีเรียแม้จะขึ้นสังเวียนไปได้แค่ 46 วินาที ในยกแรกเพราะถูกอีกฝ่ายชกเข้าใบหน้าอย่างจังก่อนที่แองเจลาจะเดินไปบอกพี่เลี้ยงข้างเวทีว่าขอยอมแพ้เพราะสู้ต่อไม่ไหว เรื่องนี้จะธรรมดาทันทีถ้าทั้งสองคนเป็นนักชกที่มีปูมหลังไม่ต่างกัน แต่ในกรณีของอิมานเคลิบนักชกชาวแอลจีเรียเป็นหนึ่งในสองนักมวยหญิงที่ได้รับอนุญาตให้เข้าร่วมการแข่งขันโอลิมปิกแม้ว่าจะถูกตัดสิทธิจากการแข่งขันชิงแชมป์โลกหญิงเมื่อปีที่แล้ว เนื่องจากไม่ผ่านการทดสอบฮอร์โมนเพศชาย และคุณสมบัติทางเพศ โดยนักชกอีกคนที่เจอปัญหาเรื่องนี้คือหลินยู่ติงจากไต้หวัน ฉันหัวใจสลายฉันไม่เคยถูกชกแรงขนาดนี้มาก่อนฉันขึ้นเวทีเพื่อเป็นเกียรติแก่พ่อของฉันฉันเป็นนักรบฉันไม่ใช่คนที่ยอมแพ้ง่ายๆแม้ว่าใครจะบอกว่าเราสู้ไม่ได้แต่ฉันก็ไม่มีวันยอมรับมัน จมูกฉันเริ่มมีเลือดกำเดาไหลตั้งแต่โดนหมัดแรกแล้วแค่หมัดเดียวมันก็เจ็บเกินไป ฉันเลยเลือกที่จะหยุดสู้เพื่อความปลอดภัยของตัวเอง สำหรับฉันนี่ไม่ใช่ความพ่ายแพ้ถ้าคุณขึ้นเวทีแสดงว่าคุณชนะแล้วฉันมาที่นี่เพื่อทำหน้าที่ของฉันฉันคงพูดไม่ได้ว่ามันยุติธรรมหรือไม่ยุติธรรมแต่รู้สึกว่าไปต่อไม่ได้ฉันก็เลยบอกว่าพอแล้วแองเจลาคารินีเปิดใจหลังจบการแข่งขัน สิ่งที่เกิดขึ้นทำให้สหพันธ์มวยสากลนานาชาติ IBA และคณะกรรมการโอลิมปิกสากล IOC ถูกวิจารณ์อย่างหนักว่าเกิดความไม่ยุติธรรมในมหกรรมกีฬาระดับโลกแบบนี้ทำให้อีบอต้องออกมาชี้แจงว่าเคยตัดสิทธิ์ไม่ให้อิมานเคลิบจากแอลจีเรียกับหลินยู่ติงจากไต้หวันขึ้นชกมวยหญิงในรายการชิงแชมป์ที่อินเดียเมื่อปี 2023 เนื่องจากมีโครโมโซม XY เพศสภาพไม่ตรงตามกฎเกณฑ์ที่จะให้ขึ้นชกในรุ่นผู้หญิงซึ่งจะเป็นการไม่ยุติธรรมกับนักกีฬาหญิงหลินยู่ติงยอมรับคำตัดสินของทางองค์กรไม่ได้โต้แย้งเรื่องนี้แต่อิมานเคลิบยื่นเรื่องอุทธรณ์แต่ก็ถอนคำร้องในเวลาต่อมาเท่ากับว่ายอมรับคำตัดสินการที่ทั้งสองได้รับอนุญาตให้ขึ้นชกในโอลิมปิก 2024 ทั้งที่ถูกตั้งคำถามเรื่องเพศสภาพนั้นเรื่องนี้ต้องให้ทางคณะกรรมการโอลิมปิกสากล IOC เป็นผู้ชี้แจงส่วนอีบอไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องใดๆทั้งสิ้นด้าน IOC ระบุว่าทั้งสองคนเป็นผู้หญิงตามหนังสือเดินทางของพวกเขาและทุกคนในทัวร์นาเมนต์ได้ผ่านกฎคุณสมบัติของการแข่งขันแล้ว ขณะเดียวกัน J.K. โรลลิงนักเขียนนิยายแฮร์รี่พอตเตอร์ผู้ซึ่งมีจุดยืนว่าเพศเรื่องเพศเชิงชีววิทยาว่าในโลกนี้แบ่งเป็นแค่ชายกับหญิงเท่านั้นได้แสดงความคิดเห็นเรื่องนี้อย่างเผ็ดร้อนว่านักมวยหญิงถูกแย่งชิงทุกสิ่งที่เธอได้ฝึกฝนและทุ่มเทมาเพียงเพราะคุณยอมให้ผู้ชายขึ้นสังเวียนสู้กับเธอพวกคุณช่างน่าอับอายเหลือเกินปารีส 2024 จะต้องแปดเปื้อนไปตลอดกาลจากความอยุติธรรมอันโหดร้ายที่ทำกับคารินี จะมีภาพไหนที่สรุปถึงการเคลื่อนไหวเพื่อสิทธิเพศเท่าเทียมของเราได้ดีกว่านี้ไหมรอยยิ้มของผู้ชายที่รู้ว่าเขาได้รับการคุ้มครองโดยสถาบันกีฬาที่เกลียดผู้หญิงซึ่งกำลังเพลิดเพลินกับความทุกข์ทรมานของผู้หญิงที่เขาเพิ่งต่อยไปที่หัวและความทะเยอทะยานในชีวิตของเธอถูกเขาพังทลายลงไป ด้านอันนาลูกาฮาโมรีนักชกหญิงจากฮังการีที่จะต้องลงดวลกำปั้นกับเคลิบในรอบต่อไปเผยว่าฉันไม่กลัวฉันไม่สนหรอกว่าสื่อหรือโซเชียลที่บอกว่าเขาหรือเธอเป็นผู้ชาย เพราะถ้าฉันได้รับชัยชนะมันจะเป็นชัยชนะที่ยิ่งใหญ่มากขึ้นสำหรับฉันจากนี้คงต้องจับตาดูกันต่อไปว่าที่สุดแล้วเรื่องนี้จะจบลงอย่างไรและมาตรฐานของการคัดเลือกนักกีฬาให้มาลงแข่งเพื่อให้เกิดความยุติธรรมและปลอดภัยสำหรับนักกีฬานั้นทุกฝ่ายจะมีทางออกอย่างไรกับเรื่องนี้